ดีครับท่านที่รักสุขภาพ ชวนออกกำลังกายกันครับผม อุปกรณ์ง่ายๆครับ ใช้ตามวิถีของแต่ละท่านไปผมก็ใช้ตัวนี้ครับปึ๊บ ไป let's go ออกกำลังกายพร้อมกันครับ ดึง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 ตึงตึงดึงดึงดึงจับอีโอซื้อมาจากโอช้อปปิ้ง เขาว่ามันดีนักลองดู หลายท่านอาจจะมี one หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเขาบอกให้ทำสิบครับผมเราแถมไปไหนกัน สี่ห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้ายี่สิบ แล้วก็บิดบิด บิด ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า แล้วก็มีตัวนี้แนะนำ ตัวบีผม ดีกว่าวิ่งเปล่าๆครับ จ็อกกิ้งบีบบีบไป ซ้อม one two three ครับ กระโดด สปริง ลงเบาๆครับ จะได้ไม่เก็บข้อ อัดเบาๆใช้กล้ามเนื้อเป็นตัวยึด จะได้ไม่กระแทกเข่า เพราะบางท่านอาจจะเก็บเข่า คุณหมอบอกว่า ไม่ใช้น้ำหนักเยอะ ปึ๊บปึ๊บ ลุกนั่ง one two three four five six seven eight nine ten สักสิบเขาบอกให้สิบ เราก็แถมให้เขาหน่อย กันพลาด แล้วก็กระโดดตบ ตบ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  วันหนึ่ง สักหนึ่งนาทีก็ได้ครับ คำนวณเอา นับหนึ่งถึงหกสิบ บางทีผมก็จะ สวดมนต์ ทางโลกก็ยังต้องการทรัพย์อยู่ คาถาเรียกทรัพย์เลย สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจามหาเทวาสพเพยคาปรายันติ พมมาจา มหาเทวา ลาภาตวันตุเม อิเต พาหุหะติ พุทธ มะอาอุ นะโม พุทธายะ วิรัตโย วิรโคนายัง วิรหิงสา สี วิรทาสา และติโย พุทธสะ มานี มะมะ พุทธสะตัว สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหาลือลือ นะ มือแตะ แล้วก็ กระโดดเชือกต่อ บริหารเอ็นข้อ ปึ๊บ เอ็นขา พักสิบทีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยืดเส้นครับยืดเส้น สอง ปั๊บปั๊บปั๊บ ชาววัยสี่สิบกว่า ผมปัจจุบันก็ สี่สิบห้าย่างสี่สิบหก กระโดดเชือกต่อครับ ถ้าถ้าเวลาน้อยก็เร่งครับ speed ได้เหนื่อยไวๆถ้าเวลามากก็ช้าๆแบบนี้ ต่อด้วย วันนี้มาบ้านไม่ได้ดัมเบลมาให้ลูกเหล็กเอาครับ สักสิบที ก้อนหิน ที่พ่อประดับประดาบ้าน ยกไปเรื่อยๆ บริหารเอว บริหารแขน อยากได้กล้ามก็ต้อง ลงทุน ลงแรง สละเวลา อันมีค่าของท่าน เซต ประมาณห้านาทีหกนาที บ๊ายบายครับ